บ่มันไม่ยานแม่มันพก
อ้าว อ้ายหลายแท้ไข่มดแดง
ใหญ่เนาะ
อืม
ป้าได้หลายนี่นี่
มือมันใหญ่แล้วพอตกหำเลย
เออเออเออ
ไข่น้อยไข่ใหญ่เนาะครับ
พอดีกิน
เข้าไปก็มี แม่คำพูดแม่เอิ้นน่ะพุ่นแม่บัดไปเล่นอยู่วัดคำพูดบัดมาเล่นอยู่น้ำลูกสาวฝน เพิ่นก็ห้องมันวนอยู่ <laughs> ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพอกับสว่างอีกแล้วเนาะ โอ้แม่ใหญ่นั่นเราได้อย่างเด้ไปขายนี่ เมื่อก่อนนี่เรามีของขายได้อผู้กะลูกน้อยก็กังคันจ้องมุดเวินอยู่ แล้วแม่ตู้ก็นั่งอยู่ปีตารางเฮือน ปีเพิ่นก็สำบายพี่น้องเลยเอาแยงเนาะ แยงที่เฮาเฮ็ด ปูเอาเข่าพรไว้หรือว่าเข่าเปลือกไว้นี่แหละเนาะ ที่ว่ามัน เศษเรือแล้วก็มาเฮ็ดอู ได้คือกัน แต่บ่ฮู้ว่าสิทนได้ทนหรือบ่เนาะ เที่ยงแล้วเนาะชาวแตวเพิ่นก็ ไปอยู่พุ่นถ่าลูก ลูกวัด ยังบ่ไปอยู่ <laughs> เด็กน้อยอยากมาเด่นน้ำเด็กน้อยพุ่นอยู่วัดบัดบ่มีอัน เด็กน้อย มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่อยากไปนำ เพิ่นก็ขึ้นไปกินข้าวอยู่บ่อนั้น เพิ่นก่อขึ้นเย็นจ้อยๆคักปานหยังเนาะ ได้อย่างเด้ทางพ่อสร้างกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ ทั้งคุทั้งกระตาเพิ่นก็ได้ อืม
มักน้ำมูก นี่ไข่มาได้ บ้าน
บ่อย่างน้อเบิ่น สิไปขายอยู่ทางนอกคุณบ่ สงสัยเพิ่นสิไปขายอยู่ถนนใหญ่พุ่นเด้นี่ย่างไปเด็ดซัก
ขาดชื่อไปขาดลงทุนนะ มาไปก็คือราคาที่ตก
<laughs> กบเพิ่นว่านะกบแล้วก็หมักน้ำมด คือว่าเนาะผู้ใดดูผู้ใดมันเพิ่นก็พอได้เงินได้คำใช้
ใหญ่ใหญ่
เบิ่งก่อน
ใส่แช่ผักแท้แล้วเย็นมันแตกเนาะ
สี่ บ่มัน
อ้าว
ไม่ยันแม่มันครบ
อ้ายหลายแท้ไข่มดแดง
โอ้ใหญ่เนาะ
อืม
ป้าได้หลายนี่นี่
มือมันใหญ่แล้วพอตกหำเลย
เออเออเออ
ไข่น้อยไข่ใหญ่เนาะครับ
พอดีกินกัน
เข้าไปก็มี
ใส่แกงขี้เหล็กเลยเนาะ
บ่ไปบ่
แล้วถ่ายคลิปว่านี่
ถ่ายคลิป
สบายดีเด้อ สบาย
สบายดี
อ้าวส่งมาเชียงทางนะ เคยจับเคย
อ่าเถอะ
เงินลูกโอ้ย
ทั้งตู้ใส่เสื้อผ้าเนาะ เอาแม่บ่าวทาจัดแม่ พี่ดูว่าเอามาหลายแล้วเพิ่นก็ป้าตะรถจนดึง
จบน้ำตอบก็ไป แล้วอาการ
แล้วขายจานเท่าไหร่นะพล
อันนี้เขาชื่ออีกใบเช่าพัน
จานสามพัน
คือเข้าแม่เดินแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเบิ่งจ่า
ฮะ
บ่ได้กินบ่ได้กินไอ
อมไหน
โอ้โต
สาวพันประมาณใดวะ
อย่าง
กบ
ให้คอยเอาคอยก็เอาให้ไล่เนาะ
ถ้าถุงยาง
เออเฮ็ดกำแน่นๆ <laughs> แนวไหนมันก็แตกแล้วติ
ก็
อืม
งามอันนี้เนาะไข่มดแดงโอ้สุดยอดเลยเนาะขนาดบ่ใส่แป้งเนาะแม่เนาะ
บางหามน้อยนี่ไปขายนะแม่ ใหญ่มาได้เป็นพ่อค้าได้นี่
ใบละยัน ใบทั่วที่บักนี่
แม่ได้ไปดูกบเด้อ
เออระวังเด้อ
ตูตามดอน
บ่บ่รถได้โจรจับเด็กน้อยได้จุมือนี่
เออรถไทยเครื่องไทยจังเขา
แม่กบไปเฮ็ดจังได๋เอาคูดบ่หรือว่าใส่เบ็ดมันยังเอานี่
ครบคุดน้อง
บอกเลยว่าฟังจังตีตาลูก
อืมคือได้ตัวใหญ่แท้
เอ้ยบักหลาเด้อระวังโจรจับเด้อ จับไปเอาบีได้เนาะ
เอาแล้วแม่อีในวันเนี่ยเกาคือจะได้ไข่มดแดง
ไปยังไป
แต่ปีแล้วเราอยากไข่มดแดงได้กินนี่
ใช้
ถุงยางนะมีวะ
บ่มีไหม
ถุง
จาน
คุณยาย
ยางบ่มีได้มื้อนี้ได้
เท่าไรนะ
เราจะสิเอาแล้ว
ว่าสิออกไปข้างนอกพุ่นว่าสิไป
จานเท่าไรนะ
เอา
ซื้อ
บ่ยาย
ใช้กระเตากิโล
จานเท่าไรมื้อนี้นะ จานเท่าไรมื้อนี้
เอาช้ำคายเลย
เอาทำขายเท่าไรทำขายนะเราเคยขาย
สิบพัน แต่เก่าเลย
พันเลยเอาหยัง
สิบพันเนาะ
สิบพันได้แต่เก่า
เออ
เออเดี๋ยวนี้บ่มี เดี๋ยวเราบ่เงินนี่
สำหรับขาย ผู้ใดเคยซื้อน้ำเหล้าประจำมาสิฮู้เนาะว่าเราขายเท่าไหร่
โอ้บอกให้มันติดไว้จักตัว
เกินคำฮู้กะ
มัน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 
สิไปนะแม่เลย
มานเบิดอยู่ดอก คันมีแมงแกง
เออ
ลูกเขาขายได้อยู่
เขาขายมื้อนั้นหันร้อยโต
เท่าไหร่ฮะ ไม่เฮาเด้อบัดนี้
ร้อยโตหก
ได้ตัวเท่าไหร่นะตัวหกสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยโตเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ไม่เฮานี่เด้อ
โอ้ก็พอซื้อได้ร้อยโตเจ็ดสิบเนาะ
ขายได้ก็ได้โตโตใจจักแล้ว
แล้วบ่เคยซื้อ
ไปกินจะซาพันเอาซื้อวันนั้นน่ะ
เนาะถือว่าพอซื้อได้เพิ่นคือว่าตัวละเท่าไหร่วะตัวละพันบ่เพิ่นขายบาง
อ่ะแม่แม่เอาเลย
บางคนร้อยโตก็แสนหนึ่งเนาะอันนี้ไปร้อยโต
น้ำลายตัวเอง
นวดได้นี่ก็ได้
มันยังสมุก
นี่นะ
ง่ายด้วยนั่นก็ดีอย่าง สี่สิบห้าสิบ
โอ้ยขายพุ่นนี่ใส่ขายนี่นี่
ขายในตู้คนแล้ว
ป้าย่างออกถนนใหญ่เพิ่นบ่น่ะเพื่อสิฮอดเนาะ
ย่านแตกเนาะ
ฮ้อนซ้ำ
เจ็บแท้ๆประคุมันแดงดิพูดว่าเจ็บ
โอ้ยไปจนทั่วที่ไปเลยแค่คือ
เข้าหูเข้าตา
คู่เปลี่ยน
มัน
ดิ
เขานอนเดียวมันได้
มันเริ่ม มันเริ่มอยากตึงแล้วเนาะยายเนาะ
ใครอีกน่ะหน่อยนึง
อีกหน่อยนึงนะคะ
อืม
นายก็คือหนักพูดนายกันนะ
เจ้าขอยังบอกอีกนิดนึง
คอยประคุวัน
อืม
ผมมาแจ็คแล้วเนาะ
แต่หึง
เอ้า
เจ็บ ผมก็เจ็บ
เลิกเด้อแม่มันกัดกับปิดแล้วก็ทิ่มใส่กระตาน้ำ
หาแม่ทงยางกันสิ
ให้เฮาอีก
<laughs>
เป็นไหมค่าบ่มีทุกอย่าง
ไอ้แม่ค้าเราไม่ถุงยางแล้วพุ่นเด้อไปหาปิดน้ำไปตองกรุงอยู่พุ่น
มันอะไรจะเจอนี่
ม่วงเอาบ่
เออได้อยู่แล้วใช่ไหมกะ ไปตองกรุงบ่มีบ่ไปตองเป้าตองยางพุ่นแล้วบ่มีตองยางอะไรถุงยางน้ำเดินนี่ปิวไปเก็บมาใช้มันจากนัว
ใช้ผักเล็กเนี่ยแฉบ
อ่า
หอยแน่
เอาสี่สิบเลยอ่ะ
ใส่ปลาเค็งผักขี้เหล็กไม่ตู้ว่าใส่หอยพร้อมเนาะ
อันนี้ตกนี่
ซื้อซา
จะมันก็กระเทินแหละ
ซื้อซอยเจ้าเฉยๆ
เอาพูละโตกพูละโตกนุ่ม
ทีมเฮามือเบาก็ได้ได้ลงอีกเลยไม่เดียวนึง
เจ็บเลย
ไม่
โทรศัพท์มาเปิดครับ
อาใครอีกที่เอานี่
เอามาสามสิบมาเบิร์ดดีไหม
ยัง บ่ว่าทั้งหมดแล้ว
ได้เบอร์เบอร์ชามูอยู่ว่าเดี๋ยวเบอร์กัน
เนาะ
ตื้อไปไหมยายตื้อไปไหม
หลายฉวดจุ่มกุ้มอยู่น่ะ
อืม
ขายอยู่พุ่นก็สามสิบสี่สิบพุ่นได้
ของงูไม่หลายกว่าน่ะ
เอาเจ้าบัดเสียเวลาย่างไปอีกว่านี่
เออตัวนี้น้อยดี
เอาก็ยางนี่เอาขายนะกบ
อันได้บาทา
กบก็ชื่อมังนมุดก็ชื่อนี่ในของนี่
เอาบ่ตื้มสั่งนี่
นี่สำคัญนะหัน
เอาตัวนี้หลายกว่าเลย
ตัวได้ได้หลายกว่าเนาะโอ
อืม้
ตื้อให้มันซ้ำกันได้ไหมยาย
เออเอา
อืม
เออ
กระดอกไปทำไม
ได้
เอา
มาพร้อมเงินกัน
น่ะหมดแดงก็ครบแล้วไปไวอยู่เนาะ
บางก้อนนี่นี่ไตหมด การลาที่เอา
นี่นี่
พอ
ไปเพื่ออะไร
นี่นี่
กินเนาะบ่แพงบ่ถูกถือว่า
อยากให้มากดีกับเธอ
เอาเพื่อก็
พอกินพี่น้องเอ้ยซาวพัน
สิบห้าพันไหม
ไปหมดแล้ว
<laughs> อาจจะยายก็ยางไปเจ้าแดงนะ
จานละซาวพัน
เอ๊ะ
ยามัน นี่หนัง
ยังเหลือหนึ่งจาน
หมักน้ำนมสามทง
ก็ ก็ไม่ได้กินเจ้าเนี่ย
เออให้มันขั้นนั้นว่าขี้แห่เลยฝนเอ้ย
เบิ่งคน
ตุยตุยตุย
<laughs> เก่งดีเลยพี่น้องเอ้ยนะถ้าผู้ใดบ่เก่งนี่บ่ได้ได้ไข่มดแดงนี่ มันมันกัดทั้งเสบทั้งเจ็บเนาะ
หนักแล้วจะไปใช้นี่
เขาเรียกตั้งแต่กลางเลย
เฮ้ยมา
ตัวนี้ไม่คาดเนาะเอาไม่คาดหาบเอา
ท่านหาบน้ำลงตุงติง
อืม สุกแล้วบอกคือดิบแท้
มันตายก็แล้ว
เกิดหมักน้ำนุ่ม
แตกแล้วนี่กระโตกชอมอยู่
ทำอะไรกันมันทึ่ง ก็มันสิตาย
ขายหลายเติบเด้แล้วกันเลย
รีบครบหมดก่อนกินนี่ฮะ
<laughs> เออจะไปสู่หังมันนั่นมันนำมากัด เลย <laughs> ไปอยู่ในเศร้าเพิ่นก็ได้มุดกบอันมุดกัดเพิ่นเศร้าไวๆอยู่ เมียงเนาะจะเซลทางภาคเฮือนสเตลผู้ เซลเซลอยู่ โอ้ทางทีมงานพอสร้างนี่สำบายแท้ว่าเปิดเพลงฮึมอยู่พุ่น อืมฮึ นานไข่มดแดงแล้วยังเหลือจานเดียว ก็สิเบิดก็สิบ่ได้ไปขายอยู่
อีกคลิปนี้
ถนนใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ ไข่มดแดงนี่บางคนเพิ่นก็มักกินเนาะ แต่สาวางกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอ้ยบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นเพราะว่ากินแล้วไอ คันคอ อ้าวคิดว่าเพิ่นสิซื้อ เพิ่นก็ เก่งเนาะป้าตอัดสามอัดสี่ เอาไปเฮือนสาแตวอีกก่อนบัดนี้เนาะ เพิ่นก็เอาหลานน้อยไปนำเพราะว่า คำน้อยเพิ่นก็บ่อยู่ไปทั่วทีปเพิ่นว่าเพิ่นย้าน ไปทั่ว เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะเพิ่นก็ย้านหลานเพิ่นบ่มาเฮือนมาชานเพิ่นก็เอาไปนำย่างไปบ่เด้อ เกิบก็บ่ใส่
ได้เที่ยงค่ะนะ
โอ้สาวหลายเพิ่นซื้อไข่มดมา
ให้ออมสินไปซื้ออันเฟิร์น
ฝาก
ไปซื้อเฟอ
แม่สร้าง
โอ้ย
อยู่ไสแหน่
กินคนแรกอยู่ในบ้านใช่ไหม
ถ้วยเท่าไรเพิ่นขาย
สิบห้า
โอ้ยังบ่เคยกินจักเทื่อ บ่ฮู้ว่ามีร้านเฟอซัก
ก็ถือว่าถูกอยู่แล้วเนาะแถวบ้านเรามีแต่ถ้วยสามพัน
พอกินอยู่ ว่าบ่มีกับเขาวแล้วก็ไปซื้อเฟอให้นะ
ไปซื้อเฟอสิมากินอยู่พี่เฮือนสาวแตว
เนาะบางคนเพิ่นก็กินแบบก้อยใส่หมดแดงเนาะก้อยด้วยบางคนก็ไปคั่วหรือใส่แกงปลา
สาวแตวเฮ็ด ซื้อน้ำยายหั่นบ่
ย าย
เฮือนใกล้นี่
จักยายอะไรบ่จัก
ผู้เพิ่น
ลายไปได้อันนี้
พี่น้องสาพลบ่
ข้าวพันน่ะหลายอยู่
เฮือนเพิ่นอยู่นี่
กันสาวพอกินอยู่เนาะ
อืมแม่
พอกินอยู่เด้เอากินน้ำกันเดี๋ยวสิให้สแตวเฮ็ด
โดยจังหน่อยลูกก็สิกลับแหละ
กินน้ำกันเด้อ
มันสาวแตวเอิ้นไปกินข้าวอยู่วัด
อ้าว
จะโด
เออ
เพิ่นบ่ได้เอิ้นมากินข้าวเลยจะโลย
ฮะ
มันยังเนาะบัด
อย่าไปไหนอ่ะนี่นี่ก่อนเทงกลางไหนอ้าวจุบจุบบ่รถ
เออเพิ่นให้ไปกินอยู่พุ่นบ่
เออ นากันออมสินไว้ เออ
มันยังบัดนี้แม่
ไปกินข้าวอยู่คนเด้อปก้ติ
โอ ไปไปกินร่วมกับอ่าสร้างพุ่นบ่
เอาซะ
อืมเพิ่นได้หยังได้กินเนาะ
เพิ่นก็กับเขาในบ้านนี่แหละเพิ่นเอาลงได้ลงสันหันแล้วก็แบ่งเอาไว้
พอดีเลย เออเอาไว้กินแลงเท่านั้นได้สัน
แม่เอาไปกินแลงซั่นกะเนาะ
หอยสูงนี่เด้อยันว่ามีหมามา
เสียหน้าไว้
กัด
แล้วมันบูดบ่
ตู้เย็นก็บ่มี
ทางเฮือนแม่บ่มีตู้เย็นบ่โอ้ไอ้ซั่นก็พึ่งไว้แม่ใส่
บ่
พึ่งไว้สูงๆแน่เนาะ
ใส่ พูดพึ่งไว้แก๊สอ่าใน
จะ
อ่า
บ่แบ่งเอามือกินน้ำแน่สิเนาะ
บอกลูกนี่
เอามากินน้ำ
บ่
บ่ยังคือให้แม่แม่นี่
<laughs>
อ่าตีตีปากทงไว้ฟางไว้แม่ก็เลือก
ยานมันยานมันเสีย
มันบ่บูดหรอกมีแต่แม่มันคอยไต่ออกมีแต่แม่มดแดงน่ะสิมาพบตัวเองนะ
บางเทื่อก็แม่มันก็คนไปจนหมดเด้
แม่
บ่คันว่าบ่มีหมาเข้ามาก็ใครอยู่ยันว่ามีหมามีหยังเข้า
บ่มีบ่มีดอกหมาเนาะ
เพิ่นเลยลมพัด <laughs> แต่ไว้สูงหลายบัดลม
อย่ามันบูดเนาะ แต่ว่ามัน บ่มีไข่แตกแล้วล่ะเนาะ
พัดได้เนาะ
อันนี้ไข่งาม แม่ไข่ใหญ่หลายแล้วเนาะ
ไปเบิ่งก่อนเนาะ
เอาเฮาเพียงกินข้าวกินน้ำเนาะยังว่าบ่สบายเมื่อย
สาวแตวเพิ่นเอิ้นแม่ช้างไปกินข้าวอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เรามาถ่ายบรรยากาศอยู่วัด อีกก่อนเนาะ บางคนเพิ่นก็ขั่วใส่ไข่เพิ่นว่านะขั่วใส่ไข่กับ ไข่หมูแดงนี่มันสิเป็นอันเดียวกันเบิดแซ่บเพิ่นว่าถ้าว่าได้ไข่หมูแดงหน่อยก็เอาไข่มาขั่วใส่ ไข่นี่ก็สิหาบ่ยากดอกเนาะหาตามร้านค้า
โอ้ถือว่าลูกว่าไว้เติบได้นี่นะ
โอ้สบายดีเด้อ ว้ายหลายเมนูแท้ปลาเถอะ
อันนี้แกงยังไง
ปลาซิวแล้วก็หนึ่งผัก
ออม ออม ป่นกบป่นเขียด
ของที่ไม่ออกไม่ตูนเพิ่นมา จังหันนั่นบ่ อืม
ลงจังหัน
ยันยาพอเพิ่นเลือกกินเนาะเพิ่นก็ กินบ่เบิดหรอกเพิ่นก็
อันนี้ของพ่อสร้างโดยเฉพาะละวะ
หือ
ของพ่อสร้างโดยเฉพาะละวะ
คือว่า โอ้คือไม่สร้างแล้วว่าเพิ่นลงจังหันว่าซั่น
ลงจังหันนะบ่เป็นตากินน้ำบ่ได้มาช่วย
อืม โอ้แจ่วแจ่วเขียดอีโม่ กับหนึ่งผักก็ชุดยอดแล้ว
สิมื้อเฮือนพุ่นบ่สิโจมมื้อซอยนี่
กินอยู่นี่ไม่สร้างเพิ่นกำลังสิมา
อ๋อแม่สร้างเพิ่นกำลังสิมากินข้าวพี่บ่
แม่นไปถ้าน้องออมสินไปซื้อฟือเพิ่นว่าบ่มีกับข้าวเพิ่นเลยให้ลูกสาวเพิ่นไปซื้อ
เออ
พอดีสาวแตวเอิ้นมากินอยู่พี่เพิ่นก็ถ่าลูกสาวเพิ่นก่อนเพิ่นว่า เนาะน้องสีใส เออ อืม
หาเด้อ
<laughs> อ่าทางพ่อตู้เตี้ยเราส่งกาแฟสิขวดเอ็มร้อยพู้
จอกกาแฟบ่นะพ่อเท้า
ไว้กี่จอกไม่อยากลากจอกใช้ยาวกินแก้วจึงโลด
เออ คักแน่นี่เนาะสงสัยกดเอ็มร้อย
แต่จะไปโลด
มีจอกก็บ่ใช่นะเนาะมัน
บ่อยากล่างมันเมื่อยล่างกินเลยทิมบนเนาะ
เออบ่อยากล้าง
กี่จอกบ่ล่างไว้ล่าง
อืม
ทิมโลด
เหตุผลที่เพิ่นบ่ใช้จอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใส่ขวดเอ็มร้อยจั่งบ่ได้ล้าง ป้าหลดมือ
เก่งเนาะเรากันเนาะ
จุกจริง นี่ก็บ้านเราอยู่
ประตูเรามาอยู่บ่
หนาว สั่งคนตุ้ยแบบบ้านนอก
รู้สึกว่าสร้างขาดคนหนึ่งมื้อนี้เนาะ
เบ้าคน
มาแต่ประตูประตูเพิ่นสิจอยนะพี่น้องบ่เห็นแล้ว
หัวมัดหอบ
พักเที่ยงกินข้าวเพิ่นก็ได้
นี่พ่อแม่จะมี
แต่ดาวหัวคือนักยาว
มื้อนี้เพิ่นก็ใส่แป้นลมเนาะ
มาชอนเอาเถอะบางที แล้วเรากี้มันล้ำ
นี่ก็ห่มหมาแง้วเมื่อก่อนก็ห่มใหญ่อยู่แต่ว่าพอตู้เพิ่นก็ฮ้อนเนาะฮ้อนง่ามัน เพิ่นญาติมันอัน หักทับหลังคาเนาะ โอเคแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะสว่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาหับชมคลิปแล้วก็บอกขามโฆษณานำเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี